ครบเวลาแล้วนะครับผมเปิดแล่โอ้ งาม คืนงามป้อง ทุดยอดรวมไปด้วยครับเลที่ นั่นครับพี่น้องอันนี้เป็นไก่นะครับผมวิธีการทำไส้ของซาลาเปากันก่อนนะครับผม นำไก่ใส่ภาชนะ กระเทียมตำละเอียด ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย เห็ดหอม หั่นเป็นลูกเต๋าเชน้ำก้อนเป็นเห็ดแห้งนะครับเชน้ำแล้วมาหั่นเป็นลูกเต๋า แครอทหั่นเป็นลูกเต๋า พริกไทยดำ หอมซอย คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวมาใส่แป้งข้าวโพดต่อแล้วก็มักเอาไว้1 คืน ไอ้นี่ผมมาทำก่อน แล้วก็ มักเอาไว้1 คืนคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับผม เข้ากันแล้วถ้ารสชาติยังไม่ได้ตั้งใจยังไม่พอใจก็ใส่ ไปอีกก็ได้แล้วแต่ แป้งข้าวโพด อัตราส่วนผมจะเขียนไว้ทางใต้โพสต์นะครับอัตราส่วนว่ามีอะไรใส่กี่ช้อนโต๊ะใช้กี่ช้อนชาผมจะเขียนเอาไว้นะครับผมนี่ผมมาใส่รวมๆเลยผมมาเขียนโพสต์ไว้ว่าอัตราส่วนเท่าไรนะครับคนให้เข้ากันเสร็จแล้วขอบถุงพลาสติกหรือว่าถ้าใครไม่มีถุงพลาสติกใส่กุ๊บแช่ไว้ในตู้เย็น1 คืนเผื่อซอสไม่ได้เข้าไปนะครับผม1 คืน สวัสดีครับผมผมก็ครัวนุ่มตายนะครับเป็นเด็กชาวพังงานะครับผมวันนี้จะมาทำซาลาเปาไส้ไก่นะครับผม วิธีทำอัตราส่วนจับเขียนข้างไหวข้างบนโพสนะครับผมตอนนี้รับชมวิธีการทำกันเลยครับ ที่ทำแป้งนึ่งน้ำตาลนะครับผม ใส่ในน้ำอุ่นนะครับผม ละลายน้ำตาลให้ หมด น้ำตาลละลายแล้วใส่ผงยีสต์ ให้ละลาย ผงยีสต์ แบบนี้นะครับผงยีสต์สวีเดนหรือว่าที่ไทยก็หาซื้อกันได้ส่วนอัตราของผงยีสต์น้ำเปล่าน้ำตาลผมจะเขียนไว้ทางใต้โพสต์อัตราต่างๆนานา รอยีสต์ให้ละลาย ขั้นตอนต่อไปแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่า บัวแดง หรือว่าไข่ตาชายแป้งซาลาเปาก็ได้นะครับผม ใส่เข้าไปในนี้ อันนี้คือแป้งนึ่ง น้ำพองยีสต์น้ำตาลละลายแล้วใส่ไปในแป้งนะครับผมนวด วันนี้ผมนวดด้วยมือมัดนะครับผมไม่ใช้เครื่องให้คนที่อยู่เมืองไทยได้หัดทำกันเพราะว่าบางคนจะไม่มีเครื่องผมจะใช้มือมัดนะครับผม แล้วก็ล้างมือแล้วก็นวดนะครับผมไอ้นี่สำหรับแป้งนึ่งนะครับผม ยังอีกเยอะ นวดไม่ต้องให้เนียนหรือว่าเนียนเกินไปนะครับนวดธรรมดาแป้งและจะนวดแบบไม่ต้องพิถีพิถันนะครับผมเพื่อ เดี๋ยวเราจะไปนำแป้งนี้ไปพักประมาณ2-3 ชั่วโมงนะครับผม ดูด้วยถ้าแป้งมันคืนนะครับผม ไปว่าเสร็จแล้วประมาณ2-3 ชั่วโมงนวดแบบธรรมดาไม่ต้องพิถีพิถันนะครับผม ตอนนวดนี่ก็พยายามดูนวดแบบนี้นะครับผมคลิงไปนะครับผมคลิงไปคลิงมาแล้วก็ใช้มือหรือว่าใช้กำมัด แบบนี้นะครับผมหรือว่าใช้ข้างมือสั้นมือนี่ก็ได้นะครับผมนวดเป็นแผ่นนี้นะครับผมใช้มือ วันนี้ผมจะใช้มือนะครับผมเพราะว่าผมเคยทำด้วยเครื่องนะครับผม หลายคนทักมาว่าใช้ไม่มีเครื่องนะครับผม นี่คือว่าเสร็จแล้วนะครับผมแป้งแหละเราก็ทำแบบให้เป็นนุ่นๆแบบเป็นกลมๆนะครับผม สักเดียวมันจะพองขึ้นมา เราก็เอาพลาสติกปิดเอาไว้แล้วเราไปพักไว้ตั้งไว้ในครัวหรือว่าข้างช่องหน้าต่างให้ทุกเด็กทั้งนิดนึงก็ได้ แบบนี้คือเสร็จแล้ว แล้วเราจะพักแป้งไว้2-3 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปครับผม โอเคทำให้เลยดีกว่าครับเดี๋ยวบางคนก็ไม่เข้าใจนี่เป็นพลาสติกนะครับผมเอาพลาสติกปิดด้วยนะครับผม ปิดแบบนี้นะครับผมง่ายๆพอปิดแล้วเราก็ตั้งไว้แบบนี้นะครับผม2-3 ชั่วโมงเพื่อให้แป้งขึ้นมาเดี๋ยวจะมาดูว่ามันขึ้นใน2-3 ชั่วโมงจะดูโอใช้มือจิ้มเข้าไปแล้วมันจะเป็นบุ่มบุ่มเข้าไป นะครับผม รอชมกันตอนต่อไปครับผมไอ้นี่สำหรับแป้งหนึ่งยังมีอีกแป้งสองครับผม นี่เป็นแป้งนึ่งแป้งนึ่งเสร็จแล้วนะครับผมเวลาเสร็จแล้วเราจะรู้ได้นะว่ามันเป็นยังไงลองเอามือจิ้มเข้าไปเป็นนี้ครับบุ๋มเข้าไปเป็นนี้นี่คือแป้งนึ่งที่มันได้ขึ้นแล้วนะครับผมขึ้นแล้วเป็นแบบนี้นะครับผม ขึ้นแล้วนะทีนี้เรามาทำขั้นตอนต่อไปแป้งซ่องครับขั้นตอนต่อไปแป้งซ่องนะครับผม น้ำตาล1ถ้วยตวงนะครับผมน้ำตาลใส่ไปในแป้งนึ่งนะครับผม น้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันพืชใส่เข้าไปนะครับผมอัตราส่วนผมจะบอกไว้ข้างบนโพสต์นะครับผม เนยนะครับผม เนยข้าวนะครับผมใส่เข้าไป เกลือ น้ำเปล่า ผงฟู ตามด้วยแป้งซ่อง ใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็นวดให้เข้ากันอีกอัตราส่วนจะบอกไว้ข้างบนนะครับผม แล้วก็ ล้างมือให้สะอาดแล้วมาคนแล้วนวดเข้าไปอีกนะครับผม ตอนนวดก็วิธีง่ายๆเหมือนเดิมนะครับใช้มือสั้นมือใช้สั้นมือหรือว่ากำมัดก็ได้นะครับผม ดึงออกมาแบบนี้ เข้าหาตัวเองแล้วก็ ใช้มือกดลงไปง่ายๆครับผมแล้วทีนี้เราออกมาครับเรามานวดบนโต๊ะนะครับผมทำความสะอาดโต๊ะให้สะอาดเรียบร้อยนะครับหรือว่าใครที่ใช้อะไรกันซึ่งเอาแป้งน้อยๆครับเอาแป้งกิ่งมาโต๊ะน้อยๆครับเผื่อมันไม่ติดไม่ให้ติดนะครับผม ทีนี้เราก็นวดให้มันแบบ นวดแบบนี้นะครับวิธีนวดคือจับไปแบบนี้ แล้วก็หั่นเข้ามาตัวเองนวดให้มันเนียนเลยนะครับผมแล้วก็เอาไปพักอีกประมาณ30ถึง40นาทีนะครับผม นวดจนให้แป้งเนียนนะครับผม นวดแบบนี้วิธีนวดง่ายๆนะครับผมดึงเข้ามา5ตัวแล้วก็ กดลงไปดึงเข้าไป5ตัวแล้วกดลงไปให้มันเนียนเลยนะครับให้เนียนเนียนเลย แล้วครับนวดจนเนียนเลยนะครับผมเป็นแบบนี้ดูผิวครับเนียนเลยนะครับผมดูผิวมันครับนะ แล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปนี่เรามาใส่ในตัวนี้อีกนะครับผมแล้วก็ปิดถุงพลาสติกเอาไว้นะครับผมสำหรับแป้งซ่องกับแป้งนึ่งมารวมกันหมดแล้วนะประมาณ30ถึง40นาทีพักเอาไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับผม ถึงเวลานะครับผม30นาทีนะครับผมพักไปเลยนะ ทีนี้เราออกมาครับ ดูกับแป้งสวยเลยครับผมออกมานะครับผมทีนี้เราก็มาทำตัดแป้งนะครับผมแล้วก็ทำลูกกลมๆเพื่อจะใส่ไส้นะครับผม สวยงามมากครับ ทีนี้เราก็ทำตัดแป้งไปครึ่งนึงครับผมเพราะว่ามันเยอะนะครับผมเราก็ตัดไปครึ่งนึงพอ ตัดครึ่งก่อนนะครับผม เนื้อสวยอยู่ครับ พอเราตัดเสร็จแล้วทีนี้เราก็คลิงมานะครับผมคลิงให้เป็นลูกเป็นยาวๆนะครับผมยาวๆทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นหน่วยเป็นชิ้นสำหรับพอชิ้นพอชิ้นพอชิ้น นะครับผมทำง่ายๆครับผมพี่น้องเนี่ยม้วนไปแบบนี้นะครับผมม้วนแบบนี้ พอกำลังใครที่เอาลูกใหญ่ลูกเล็กก็แล้วตามคนชอบนะครับผม ทีนี้เราทำตัดเป็นหน่วยหน่วยนะครับผม พอชิ้นนะครับผมเลยแปลงสวยงามนะครับผมสวยงามมา ตัดเป็นปนีนะครับผมตัดเป็นเตรียมไว้ให้หมดเลยแบบนี้นะครับผม ตัดเป็นพอชิ้นพอชิ้นพอหน่วยพอหน่วยแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปครับ พอตัดสำหรับพอชิ้นเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ นำมาแบบนี้นะครับผมมาแบบทำแบบนี้เพื่อให้มันข้างบนมันช่วยนะครับเราก็มาคล้ายๆนวดเป็นทีละหน่วยนะครับผมนวดแบบนี้นะครับผม นวดแบบนี้ทำให้ข้างบนผิวมันเนียนนะครับผม แล้วก็มือมาคลิงแบบนี้ ข้างหลังนะครับผมมือคลิงแบบนี้นะครับผมง่ายๆครับผมจิ้มแบบนี้จับจีบครับผมจีบนะถ้าจับจีบไม่เป็นนะครับผมก็ง่ายๆก็มาจีบขูนุ่มตานะครับผมเลยจะเป็นเลยนะครับผมไอ้ยาลังกา นี่แบบนี้นะครับผมง่ายๆ จับโน้ตมาแบบนี้ครับโน้ตแบบนี้โน้ตไปโน้ตมาสักนิดนึงง่ายๆแล้วก็จับขึ้นมาจีบ แล้วก็แบบนี้จับมือเอาฮุบแบบนี้ จับแบบนี้ให้เป็นข้างบนให้มัน ไงพูดยะแบบนี้นะครับเนี่ย ง่ายๆให้เป็นข้างบนมันช่วยแบบนี้ ข้างบนคือให้ข้างบนผิวมันเนียนนะครับผม แบบนี้ทำแบบนี้ให้หมดเลยนะครับผมทำให้หมดเลยแล้วดูมาทำขั้นตอนต่อไปครับครับเป็นแบบนี้ครับถ้าคนทำทีเดียวมะเลยนะครับชายผ้าขนหนูชุบน้ำเอือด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 หรือว่าเปียกๆคุมไว้ด้วยคุมไว้แบบนี้ครับเผื่ออย่ามันแห้งนะครับผมให้มันแห้งคุมแบบนี้แล้วลุ่ม ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเอาสั้นมือนะครับผมสั้นมือ บิดแบบนี้ครับผมบิดแบบนี้ สั้นมือนะครับผมสั้นมือบิดแบบนี้ แพร่เป็นแบบนี้นะครับผมแล้วทีนี้เราก็ใช้ตัวนี้นะครับผมใช้ตัวนี้ถือว่าใครไม่มีตัวนี้ห้าอะไรก็ได้เป็นกลมๆนะครับผมเป็นกลมๆดัดแปลงครับผมแล้วก็มาคลิงไปแบบนี้ให้มัน เป็นแผ่นเพื่อจะมาห่อใส่ไส้นะครับผมทำง่ายๆกับพี่น้อง แบบนี้เลยนะครับผม ทำให้มันเป็นกลมๆแพร่เป็นสวยๆนะครับผม ทำง่ายๆครับพี่น้องเฮ้อ ยุคสมัยนี้เราก็ต้องหัดทำกันเราก็ต้อง นะครับผมเราที่ข้อเคยกินก็ไม่ได้นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับผมทีนี้เรามาทำขั้นตอนใส่ไส้นะครับผม ขั้นตอนใส่ไส้ครับไข่เยี่ยวไส้หมาไส้เล็กไส้น้อยก็แล้วแต่คนชอบใส่เข้าไปตรงกลางหรือว่าใครที่เอาไข่ไก่ ไข่ไก่ก็แล้วแต่หรือว่า อะไรก็ได้นะครับผมหรือว่าไข่เป็ดไข่เค็มก็ได้นะครับผมวิธีการจีบนะครับผมจีบง่ายๆนะครับผมจับแบบนี้ เอามือกดแบบนี้อันนึงนะครับแล้วก็จีบเข้าไปแบบนี้นะครับผมจับเข้าไป จีบเป็นกลมๆนะครับผมไม่ต้องเป็นจีบเป็นช่วยๆงามๆแบบนี้นะครับผมจับเข้าไปง่ายๆแล้วก็มือกดลงไปแบบนี้หั่นแล้วก็ไปแบบนี้ หั่นแบบนี้ เป็นตาปะปะโยหมดแบบนี้นะครับผมหั่นแบบนี้ง่ายๆนะครับผม กดไปตรงนี้ปิดไส้ให้เม็ดนะครับผม มือกดไปถ้ามันโผล่ก็มือกดลงไปนะครับผม ผมใส่ไส้หมานะครับผมใส่แน่นนะครับผมทำเองครับผมกินเองนะครับผมพอทำเสร็จแล้วเราก็จุกเข้าไปแบบนี้นะครับผมจุกเข้าไปอย่ามันโผล่มานะครับผมพยายามจุกเข้าไป แบบนี้นะครับผม แบบนี้ครับง่ายๆ แบบนี้ครับตึงแล้วก็ตบให้มันแน่นๆสักนิดนึงนะครับผม หน่วยเละไม่ควรช่วยเท่าไรนะครับผมใส่ไส้หมานะครับผมใส่แน่นเลยพี่น้องก็ทำเองกินเองนี่ ใส่หมาไม่ต้องจีบให้สวยๆข้างบนเป็นจีบนะครับผมทำแบบนี้ตบไว้เนี่ยให้ตบให้มันแบบนี้นะครับง่ายๆนะถ้ายะที่เจ็บปิ้นก็มาจีบผมนะครับไอยาลังกานะครับผม พอเสร็จแล้วทีนี้เราก็ใส่ตัวนี้นะครับผมใส่ไปแบบนี้นะครับผม ใส่แบบนี้ตบหน่อยๆนะครับผมอย่างนึ่งไม่ได้ก่อนนะครับผม ทำให้หมดทำทุกอย่างนะใส่ทรายให้หมด ให้ครบแล้วก็ตั้งพักไว้2 ชั่วโมงอีก สักเดียวมันจะขึ้นฟูมาอีกนะครับผม2 ชั่วโมงอย่างนึ่งไม่ได้ก่อนทำแบบนี้ให้หมดเลยแล้วตั้งพักเอาไว้2 ชั่วโมงเอาผ้าปิดด้วยอย่ามันแห้ง แล้วเราทำให้หมดก่อนนะครับพัก2 ชั่วโมงแล้วเราค่อยมานึ่งนะครับผม ผมจะจีบให้ดูอีกหน่วยนึงนะครับผม ใส่ทรายแบบนี้หรือว่าใครที่ปั้นไส้ได้นะ จีบจับแบบนี้นะครับผมจับม้วนเข้าไปดึงเข้าไป บอกไม่ถูกเอ๊ะม้วนแบบนี้นะครับผมมือนี่ยิกแบบนี้ จับเข้าไปแล้วก็มุนไปเรื่อย มุนไปเรื่อย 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 มือนี้ถ้ามันโผล่มาเราก็หยัดเข้าไปหยัดเข้าไปนะครับผมมุนไปเรื่อย มุนไปเรื่อยมุนไปเรื่อยแล้วก็จุกข้างหลังนี่คือหั่นบิดเข้ามาปุ๊บนะครับผม แบบนี้นะครับผมสวย แบบนี้ ตบน้อยๆตบเปรี้ยเข้าไป <laughs> แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็มาใส่ตัวนี้อีก ทำให้หมดเลยแล้วก็มาพักอีก2 ชั่วโมงพี่น้องกว่าจะได้หนึ่ง เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าได้กินยกครัวพี่น้อง เราทำเสร็จหมดแล้วนะครับผมทีนี้เราเอาผ้า ชุบน้ำเอือดๆหรือว่ามัดๆนะครับปิดเอาไว้นะครับผมปิดเอาไว้ พักเอาไว้อีกนะครับผม2 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวมานึ่งนะครับผมตอนนี้ยังนึ่งไม่ได้ รออีก2 ชั่วโมงครับ วันนี้ผมก็ทำหน่วยยักษ์ด้วยครับผมทำนี่ก็เป็นหน่วยเล็กไอ้นี่เป็นหน่วยยักษ์เลยครับผมนี่ก็ใส่ไส้แล้วนะใส่ไส้หน่วยยักษ์เลยไม่รู้ว่าสุกไม่สุกเดี๋ยวต้องลงเร่นะครับผม เพราะเป็นคนเป็นชบยะโรงเร่นะครับผมโอเคพักไว้อีก2 ชั่วโมงเดี๋ยวมานึ่ง รับชมขั้นตอนต่อไปครับผมทีนี้ก็ครบเวลาตามกำหนดแล้วนะครับผมให้มันขึ้นพอมาอีกนะครับผม ตั้งพองทีนี้เรานำมานึ่ง ก่อนจะนึ่งเราก็รองตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อน้ำมันไม่ขึ้นมานะครับทุกซาลาเปานะครับผมทีนี้เราต้มน้ำให้เดือดพุงพังพุงพังพุงพังก่อนนะครับผมพอน้ำพุงพังแล้วทีนี้เรานำไปนึ่ง15 ถึง 20 นาทีนะครับผม วางแบบนี้เลยครับผมพี่น้อง เอาละครับผมทีนี้น้ำเดือดพุงพังพุงพังพุงพัง ใส่เลย อิดนะครับผมนึ่งเลยพอน้ำเดือดพุงพังเนี่ยนะครับผมสองชั้น แล้วก็ปิดฝานะครับผม15 ถึง 20 นาทีอันว่าสุก ครบเวลาแล้วนะครับผมเปิดแล่โอ้ งาม คืนงามฟอง ชุดยอด งามนะครับผมคืนพง เดสุดยอดนอน เดี๋ยวเรามาชิมกันโชว์นะครับว่าร่อยไม่ร่อยว่าแป้งหนุ่มไม่ดุ่ม ผ้าเล่นนะครับผมว่า แป้งมันนุ่มไม่นุ่มนะครับผมไม่ชี้นะครับผมผ้าเลยครับผม เล่แบบสดๆเลยครับพี่น้องนะเล่แบบแป้งร่วมไปด้วยครับเล่ที่ นั่นครับพี่น้อง ว้าวกี่สายแน่นแป้ง นุ่มครับพี่น้องเฮ้อ ชิมโชว์ครับรับชมครับ สายแน่นครับผม หอม แป้งนุ่ม อร่อย สุดยอดแป้งขึ้นดีงาม โอเคครับผม นี่ก็มาทำสถิติพี่น้องเลยนะอยู่บ้านเฉยๆก็ซาลาเปาไส้ไก่นะครับผมอย่าลืม คลิปนี้ชอบอย่าลืมกดฝากไลค์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวหนุ่มใต้เป็นเด็กชาวพังงานะครับผม และก็รายละเอียดอัตราส่วนต่างๆนานาผมจะเขียนมาข้างบนโพสต์นะครับผม กดไลค์กดแชร์กันครับชอบเร็วสวัสดีครับผม